ช่วงเวลาดีๆกับการแบ่งปันเรื่องราวที่ทำให้คุณอมยิ้มไปกับเรา ในรายการ Post It รายการนี้มีแต่คิดบวก ที่นี่ เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีค่ะผู้ฟังต้อนรับนะคะ เข้าสู่รายการ Post It ค่ะ เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิตนะคะ ควบคุมการผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนั่นเองค่ะ อยู่กันในช่วงนี้นะคะ กับดิฉันริสาตระกูลเงกพร้อมด้วยคุณเอพนุมาตรหัตถบุญค่ะ
สวัสดีค่ะคุณไนท์สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังกลับมาพบกันนะคะกับ Post It รายการนี้มีแต่คิดบวกเช่นเคยเรื่องราวที่จะทำให้คุณผู้ฟังนั้นอมยิ้มตามไปกับเรานั่นเอง
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะวันนี้เนี่ยอมยิ้มนิดหน่อยละกัน
ค่ะ
ยิ้มมุมปาก
อืม แสดงว่าเป็นเรื่องราวที่แบบว่าต้องเรียกรอยยิ้มได้อย่างแน่นอน
<laughs> อืม ใช่ค่ะ
นะคะ
ก่อนอื่นก่อนใดนะคะที่พูดถึงเรื่องนี้ก็คือของดิฉันเองค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเลิศเป็นธุรกิจจริงๆมันมีธุรกิจแบบเนี้ยเกิดขึ้นมากมายคุณเอเป็นการแบบเช่าเพื่อน
เออ เช่าเพื่อน
เออเช่าแฟนอะไรอย่างเงี้ย
เออเมื่อก่อนเหรอ เราก็จะเห็นนะเมื่อก่อนก็จะมีแบบว่าธุรกิจแบบนี้นะแบบว่าอะไรนะเป็นไปกินข้าวเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออ
เออแต่เป็นแบบงานบริการนะ
เออ
เป็นแบบเช่าเขามาอะไรเงี้ย เป็นเพื่อนฉันหน่อยไปเป็นเพื่อนกัน
เออ
เออ อันนี้ก็มีอีกแล้ว เป็นบริการในธุรกิจที่ชื่อว่า โอเค โอบาชานนั่นเอง เป็นบริการเช่าคุณย่าคุณยาย
อ๋อ
ที่ญี่ปุ่น
ค่ะ
เออ อันนี้ไปทำกิจกรรมต่างๆด้วยกัน
ไปด้วยกันเออน่ารักดีนะ
เออ ใช่ อ่ะ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะคะ เนื่องจากเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เออ ในญี่ปุ่นเองเนี่ยก็จะมีผู้สูงวัยแล้วก็คนที่อายุเยอะๆเนี่ยเยอะมากในญี่ปุ่น
ใช่แล้วเพราะว่าญี่ปุ่นเองเขาก็เข้าสังคมผู้สูงวัยแล้วอะนะอย่างเต็มตัวแล้วก็มีอย่างที่คุณไอซ์บอกว่ามีปริมาณ
เออ อืม อืม
ที่เยอะมากๆนะคะทีนี้ก็เกิดเป็นไอเดียปิ๊งไอเดียขึ้นมา
ค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือถ้าสมมติเกษียณอายุไปแล้วก็ไม่ได้ทำอะไร
ใช่ด้วยอยู่บ้านเหงาๆ
เออ เออ ก็เลยมีบริการนี้เกิดขึ้นมาว่าแบบเปิดขึ้นมาเป็นเรื่องของการแบบเช่าคุณย่าคุณยายเกิดขึ้น
เออแต่เขาจะไปทำอะไรกันน่ะ
พา นั่นสิ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง
อ่ะนะคะแล้วก็ตามมาด้วยช่วงของโพสต์ไทม์นะคะวันนี้มีเรื่องของวิธีการเลิกยึดติดกับใครสักคนแล้วคุณจะรู้สึกดีขึ้น
เออ อืม ค่ะ
อย่าเอาตัวเราไปแขวนไว้กับคนอื่นนะอย่ายึดติดนะอย่าแบบว่าคือความสุขของเราควรจะอยู่ที่ตัวเราสิ
ใช่ อืม
ไม่ใช่ว่าเอาความสุขของเราเนี่ยไปแขวนไว้กับคนอื่นนะอะไรแบบเนี้ยมันจะทำให้ตัวเราเองก็จะไปยึดติดกับคนคนนั้นมากเกินไปหรือเปล่า
อืมอืม ใช
อ่ะเดี๋ยวมาติด่ตามรับฟังกันนะคะแล้วก็ในช่วงต้นรายการแบบนี้กับเรื่องของวิธีการกำจัดนิสัยผัดวันประกันพรุ่ง
ค่ะ ใช่แล้ว
มาต่อกันหน่อย
ใช่ค่ะ
อืม
ถ้าคุณเดี่ยว เพราะคุณไม่ว่างจริงๆ คือถ้าคุณเนี่ยเป็นแบบคิวทองมาก ฉันบีซี่มากเลย
ค่ะ บีซี่มีสิบมือก็ไม่พอ
งานรัดตัวไปหมดนะเพื่อนฝูงเยอะมาก
เออ
นัดเที่ยวไม่หยุดหย่อนด้วย อันนี้เนี่ยเราอาจจะต้องใช้ทักษะการบริหารจัดการเวลาเข้ามาช่วยนะคะเขาก็เลยอาจจะยกตัวอย่างว่าแบบเออในหนึ่งวันมี
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันแหละ แต่ถ้าทำอย่างเช่นบอกไปแรกๆแหละนู่นบอกแต่แรกก็คือ
อืม
to do list นั่นแหละ ว่ากิจกรรมกิจกรรมหนึ่งเนี่ยใช้เวลากี่นาทีกี่ชั่วโมง
ค่ะ
แล้วคุณจะสามารถทำให้มันแบบตามช่วงเวลาที่คุณวางแผนเอาไว้ คือคุณจะทำได้มากถึง ยี่สิบสี่ กิจกรรมเลยนะ เพราะว่าเขาบอกหนึ่งวันมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ทำวันละชั่ว อ่ากิจกรรมละชั่วโมง
กิจกรรมละหนึ่งชั่วโมงเออ ก็ไม่นอนเลย
เออ ๆ ไม่ได้สิ
<laughs> ไม่ได้สิ เออ อ่ะ ก็ต้องลอง to do to do list ไว้ละกัน แต่ว่าอาจจะ to do to do list ที่แบบว่า อันที่จำเป็นจริงๆอ่ะ
ใช่ค่ะ
เออ คือคุณจะมีแรงบันดาลใจดีๆในการทำด้วยนั่นเองเนาะ
นะ ถูกต้อง เพราะว่าเราก็ยังต้องนอน
อืม
ต้องกินข้าว อะไรอย่างเงี้ยอยู่
<laughs> คือมันต้องมีช่วงเวลาว่างบ้างนะ
เออนะก็
อืม
อ่า หาเวลาสักชั่วโมงหนึ่งไปทำในสิ่งที่แบบ
ค่ะ
เออ มันลองแบบเพิ่มขึ้นมา
เออ
เออ นะ ออกกำลังกาย อะไรอย่างเงี้ยคุณนาย <laughs> นะคะแล้วก็นอกจากนี้แล้วเรายังสามารถวางแผนตามที่เราสะดวกนะว่าอย่าง
ใช่ <chuckles> ยากเหลือเกิน <chuckles>
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยเราจะทำอะไรบ้างแบ่งคร่าวๆเอาไว้เป็น
เออ
สาม ช่วงนะคะ ก็อาจจะเป็น แปด แปด แปดหรือว่าทำงาน
อืม
แปด ชั่วโมง พักผ่อน แปด ชั่วโมง ทำเรื่องส่วนตัว แปดชั่วโมง
อ่า
แล้วก็พยายามบริหารเวลาเหล่านี้ให้ได้ตามนี้นะคะ ไม่ใช่เรื่องเร่งด่วนคอขาดบาดตายเนี่ย ก็คือแบบว่าอาจจะให้มันตบๆตีๆให้มันอยู่ในเนี้ย
อืม เออเออ
ทำงานแปด ชั่วโมง อย่าเกินกว่านี้เลยนะ
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่านอกนั้นมันคือเวลาแบบว่า
บางทีก็แบบให้เป็นเรื่องของวันพรุ่งนี้บ้าง
เออ บ้างนะ
เออ
แล้วก็เวลาพักผ่อน แล้วก็เวลาทำกิจกรรมที่อยากทำ กิจกรรมส่วนตัว
ค่ะ
อะไรแบบนี้นะคะ เมื่อ เอ่อ เราทำแล้วเนี่ย
อืม
เมื่อหมดเวลาสำหรับกิจกรรมนั้นๆ ก็อย่าไปกระทบกับช่วงเวลาอื่น
อืม
วิธีนี้จะช่วยให้เราจัดการเวลาต่างๆได้ดีขึ้น แล้วก็จัดการกับกิจกรรมต่างๆของเราได้ดีขึ้นด้วย
อืม ใช
ให้มัน่เป๊ะๆอยู่ในแบบ
ใช่
คือเรามีตั้งเนี่ยทำงานก็ แปด ชั่วโมงนะ แล้วก็
อืม
เอ่อ พักผ่อน แปด ชั่วโมง พักผ่อนก็คือรวมถึงนอนหลับพักผ่อนอ่ะ
ค่ะ ใช่ใช
แปดชั่วโมง
่
แล้วก็มีเวลาทำกิจกรรมแบบว่าส่วนตัวที่เราชอบอะไรเงี้ย
อืม ที่ชอบอีก
อีก แปด ชั่วโมงเลยนะ
เอออะลองลองแบบว่าจัดสรรกันดู
อืม แต่บางคนก็บอกว่าแค่เดินทางไปทำงานก็หมดแล้ว
ก็หมดแล้วแปดชั่วโมง <laughs> ไม่ ไม่ได้ทำงานแล้วนะงั้น
เออ ก็ลองต้องแบบว่าตบๆตีๆตบซ้ายตบขวาหน่อยว่าเออมันพอจะไอ้นี่ได้ไหมหรือถ้าสมมติว่าใครที่สมมติว่าไม่มีเวลาออกกำลังกายเลยค่ะ
เออ อืม ค่ะ
คุณอะไรนะผู้ดำเนินรายการทั้งสองท่านอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะใช้ช่วงเวลาของการเดินทางไปทำงานนี่แหละ
ค่ะ ใช
ถ้าเราแบบนั่งรถประจำทางใช่ไหมคุณไอซ์เราอาจจะลงสักก่อนถึงป้ายป้ายนึงแล้วเราก็เดิน
่ เออ ร้อนเด้อ <laughs> แต่ว่าถ้าเดินได้ก็โอเค
เท่ากับว่าเออ <laughs> อาจจะ อาจจะเป็นตอนเย็นหลังเลิกงานแต่บางคนก็อยากกลับบ้านแล้ว
เออเออ เหนื่อยแย่เหนื่อย
อ่ะลองดูว่าเออถ้าวันไหนเราไม่เหนื่อยมากเรายังมีพลังงานเหลือล้นอยู่
อ่ะอ่ะ energy หมดเลย
อ่ะลองดูอีกสักแบบป้ายนึง
อืม สักหน่อยละกันอ่ะอ่ะ
เออมันจะได้ออกกำลังกายไปในเวลา
หรือลงป้ายนั่นแหละค่ะ
รวมกัน
แล้วก็ขึ้นสะพานลอย
เออใช่ ถูกต้องนะคะอ่ะนี่แหละนะก็เป็นเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในช่วงต้นรายการกับวิธีการกำจัดนิสัยผัดวันประกันพรุ่งนั่นเอง
เออ ค่ะ ใช่แล้ว
เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะอ่ะก่อนอื่นขอบขอบคุณด้วยข้อมูลดีๆจากสนุก
อืม ค่ะ
ดอท คอม นะคะแล้วก็เดี๋ยวช่วงหน้า Post Alert กลับมาติดตามเรื่องราวของธุรกิจ OK Obaachan กันจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวให้คุณไอเล่าให้ฟังในช่วงหน้าค่ะ
อืม
ค้นหาตัวตนเตรียมพร้อมเรียนรู้ศาสตร์สายวิทย์สุขภาพ ทั้งการดูแลสุขภาพกายและสุขภาพจิตกับคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี สนับสนุนองค์ความรู้ให้มีความเชี่ยวชาญพื้นฐาน ด้านการพยาบาลเบื้องต้น การพยาบาลเด็กและวัยรุ่น การพยาบาลมารดา ทารก และการผดุงครรภ์ การพยาบาลผู้ใหญ่และผู้สูงอายุ การพยาบาลชุมชน และการพยาบาลสุขภาพจิต และจิตเวช คุณพร้อมที่จะเรียนรู้และสร้างสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืน รายละเอียดเพิ่มเติม เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช เอ็น ยู อาร์ เอส อี ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือ ศูนย์ สอง ห้า สี่ เก้า สาม หนึ่ง สอง สาม Engineering the Future เมื่อความเชี่ยวชาญทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ ควบคู่กับความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ตอบโจทย์กระแส อี วี ระบบราง พลังงานทางเลือก อิเล็กทรอนิกส์ อากาศยาน งานด้านโยธา ไฟฟ้า เครื่องกล นวัตกรรมสิ่งทอ และอีกหลากหลายองค์ความรู้ รวบรวมไว้ที่นี่ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี รายละเอียดเพิ่มเติม ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือโทร ศูนย์ สอง ห้า สี่ เก้า สาม สี่ ศูนย์ ศูนย์
Post It รายการนี้มีแต่คิดบวก เปิดอ่านกระดานเตือนความจำในช่วง Post Alert
กลับเข้ามาสู่เรื่องราวในช่วงของ Post Alert กันนะคะในรายการ Post It รายการนี้มีแต่คิดบวกนั่นเองใครๆเนี่ยก็สามารถที่จะมีคุณย่าคุณยาย
เป็นของตัวเองได้
ใช่เออ
เออทำไมนะ
นั่นน่ะสิแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่นใช่ไหมคุณนาย
ใช่แล้วค่ะ คือเป็นธุรกิจธุรกิจหนึ่งคุณเองผู้ฟัง เขาเรียกว่า OK Obaachan เนี่ยแหละค่ะเป็นบริการเช่าคุณย่าคุณยายของญี่ปุ่น
อืม
ไปทำกิจกรรมต่างๆ คุณเอถามว่าทำอะไร
ทำอะไรนั่นน่ะสิ
จะพาคุณย่าคุณยายทำอะไรหรอ
ถ้า เออถ้าเราลองนึกดูนะว่าคุณตอนแรกดิฉันนะที่ได้ยินครั้งแรกเลยนะที่คุณไอซ์บอกเนี่ยก็คือนึกถึงว่าพาไปเข้าวัดทำบุญ
อืม
อย่างเงี้ย
สรุปเราเช่ามาเพื่อแบบพาเขาไปใช่ไหม
นั่นไม่รู้เหมือนกันแต่เดี๋ยวคุณไอซ์เล่าให้ฟังหน่อยสิว่าเขาเป็นกิจกรรมยังไง
อ่ะเดี๋ยวเล่าก่อนนะคือนอกเออ ใช่ คือนอกเหนือจากนี้เนี่ย ปัญหาผู้สูงวัยล้นเมืองของทางญี่ปุ่นที่บอกไปเบื้องต้นนะคะ ตอนนี้ประสบปัญหาค่าครองชีพด้วย พุ่งขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันที่ญี่ปุ่น
ค่ะ
ซึ่งเดิมทีแล้วเนี่ยบำนาญต่อเดือนของผู้สูงอายุเนี่ยก็อาจจะไม่พอใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นอยู่แล้ว
อืม
ไม่ใช่แค่ญี่ปุ่นนะคะ ที่ไทยก็เป็น
ค่ะ อืม
นะคะ ในชีวิตประจำวันเนี่ยทำให้พวกเขาเองต้องมองหางานเพิ่มเติม ก็คืองานนี้เป็นบริการที่เปิดโดยคุณย่าคุณยายเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตามข้อมูลของสำนักงานสถิติแห่งประเทศญี่ปุ่นเนี่ยพบนะคะว่าผู้ที่ผู้คนประมาณ เก้าจุดสาม ล้านคน
อืม
มีอายุมากกว่า หกสิบห้า ปีนั่นก็คือเกษียณอายุไปแล้วนะ
ค่ะ
ซึ่งในจำนวนนี้มีหนึ่งในสี่ที่ยังทำงานอยู่ แม้จะเกษียณอายุแล้วก็ตาม
อือฮึ
คือเดี๋ยวนี้เขาก็แบบว่า เอ้ย ฉันเกษียณแล้ว แต่ว่าฉันยังทำได้อยู่นะ ยังแข็งแรง
ใช
ก็ทำได้
่ ถูกต้อง
อืมนะคะ โดยสถานการณ์เหล่านี้เนี่ยอาจจะฟังดูสิ้นหวังเล็กน้อยนะ แต่ว่าด้วยความญี่ปุ่นนะคุณ
ค่ะ
ก็ยังคงมีหน่วยงานที่ยังมองเห็นศักยภาพผู้สูงอายุอยู่เสมอค่ะ จนเกิดเป็นบริการที่ชื่อว่า โอเคโอบาชานเนี่ยแหละค่ะ ไม่ว่าใครๆก็สามารถเช่าคุณย่าคุณยาย ราคาเนี่ยอยู่ที่ สามพันสามร้อย เยนนะ หรือประมาณเจ็ด
อืม
เจ็ดร้อย กว่าบาท
ค่ะ
ต่อชั่วโมงนะคะคุณ
ต่อชั่วโมง
คือราคานี้รวมค่าเดินทางแล้วด้วยนะ โดยเราจะสามารถเลือกเอ่ออายุของคุณย่าคุณยายได้ด้วย
เออ ค่ะ
ที่จะมีอายุตั้งแต่ หกสิบ ถึง เก้าสิบสี่ ปี
เยอะมากนะ
จริง
เออ
อืม แล้วก็ปัจจุบันเองนะคะ มีคุณย่าคุณยายให้เลือกประมาณ หนึ่งร้อย คนค่ะ ซึ่งแต่ละคนก็จะมีความสามารถหลากหลายนะ ไม่ว่าจะเป็นทำงานบ้านมีความรู้ด้านประวัติศาสตร์ แล้วก็มีประสบการณ์ชีวิตมากมาย
ค่ะ อืม
โดยข้อมูลในเว็บไซต์ของ โอเค Obaachan เนี่ย เขาก็ระบุเอาไว้ว่ามีบริการหลากหลายเลย เช่น คือสอนทำอาหาร คือเช่าเพื่อให้ไปสอนทำอาหารไง
ค่ะ
แล้วก็ช่วยไกล่เกลี่ยความขัดแย้งในครอบครัวด้วย
อืม
เขียนข้อความด้วยลายมือสวยๆให้ เอ่อ แล้วก็ดูแลเด็กๆได้ด้วยนะ
ค่ะ
แล้วก็มักจะถูกขอให้ช่วยให้กำลังใจค่ะคุณ ส่วนใหญ่นะ
อืม ค่ะ
เออ สำนักข่าว เอ เอ็น เอ็น News เองเนี่ย เขาก็มีการสัมภาษณ์ลูกค้าที่เคยใช้บริการ แล้วก็ เอ่อ ลูกค้าเองเขาก็บอกว่าเคยจ้างมาอยู่เป็นเพื่อนตอนเลิกกับแฟน
อืม
เออ ขณะที่บางคนเนี่ยจ้างมาให้ช่วยค้นคว้ารายงานเกี่ยวกับสังคมญี่ปุ่น
ค่ะ
ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา อันนี้แน่นอนนะคะ บริการนี้เนี่ยตามมาด้วยเสียงวิพากษ์วิจารณ์อยู่แล้วในโลกอินเทอร์เน็ต
อืม
ซึ่งหลังจากที่บริการเนี้ยเป็นที่นิยมมากขึ้น
ชาวเน็ตเหรอ?
ชาวเน็ต <laughs> ญี่ปุ่นเขามีชาวเน็ตเหมือนกัน
<chuckles> เออ
ทำให้การจ้างหรือว่าเช่าคุณย่าคุณยายเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากขึ้นนั่นเองนะคะ
ค่ะ
มีความเห็นหนึ่งเนี่ยบอกว่าธุรกิจเนี้ยเป็นธุรกิจที่ดี เพราะว่าบางครั้งเนี่ยการขอคำแนะนำจากคนที่ไม่รู้จัก
อืม
ก็เป็นเรื่องที่ดี อันนี้เคยแนะนำไปเหมือนกัน
ค่ะ
ขณะที่บางคนเนี่ยก็กังวลว่าการเอาคนที่แบบว่าผู้สูงวัยเนี่ยออกมาทำอะไรแบบนี้ก็อาจจะแบบเดินเหินไม่สะดวกเปล่าหกล้ม
อืม
แล้วก็รู้สึกไม่สบายใจกับงานด้วยนั่นเอง แต่บางคนเนี่ยก็อยากจะให้มันมีบริการเช่าคุณปู่บ้างค่ะ
ค่ะ
คือจะมีแต่คุณย่าคุณยายไม่ได้
เออ อยากให้มีคุณปู่ด้วย
ใช่ อย่างไรก็ตามนะคะ เหตุผลที่มีบริการนี้ขึ้นมาเนี่ย เฉพาะคุณย่าคุณยายก็เพราะว่าบริษัทที่ดำเนินธุรกิจเนี้ยเขาบอกว่าเป็นแบบ เอ่อ Cleanse Partner ซึ่งเป็นบริษัทจัดหาให้กับผู้หญิงเท่านั้นนะ
ค่ะ
ที่มีทักษะที่หลากหลาย
อืม
นอกจากนี้เองบริษัทนะคะ ยังให้บริการเช่าบ้านด้วยนะ เฉพาะผู้หญิง คือบริษัทเนี้ยเปิดมา
ค่ะ
เหมือนแบบเป็นแบบสำหรับแบบของผู้หญิงโดยเฉพาะ บริการทุกอย่างจึงเป็นของผู้หญิงเช่าบ้านก็แบบเอ่อผู้หญิงโดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ อะไรแบบเนี้ย
เออ การเข้าถึงสำหรับผู้หญิงนั่นเองนะคะ
เออ นึกถึงอันนี้เลยนะ
เออ
Lady Parking เออ
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอุ๊ย
อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
พอไปปุ๊บ อุ๊ย ทุกคนเป็น lady หมดเลย
อะไรอย่างงี้เนาะ
จอดกันเต็มเลยเออ
อืม
อาจจะ lady เยอะนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณที่มาด้วยนะคะ จาก Facebook Page ของ The Metal นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
อืม น่าสนใจ
นี่เป็น เรื่องราวที่เขาก็ได้มีการพัฒนาแหละเนาะ ไปตามให้ ให้มันเข้ากับยุคกับสมัยกับบริบทของสังคมเนี่ยเพิ่มมากขึ้น
อืม คือผู้สูงวัยเองก็มีรายได้เพิ่มด้วยนะ
ถูกต้อง
เออแต่ว่า
แล้วก็ได้มีอะไรทำด้วย
คือ คือเขาก็กังวลหลายอย่างแหละ เพราะว่าแบบเป็น เป็นผู้สูงอายุ จะเดินจะเหินจะยังไงอะไรยังไงไง
อืม
ในการที่แบบ
เนาะ
เอ้า เช่าเขาไปแล้วก็แบบต้องให้เขาเดินทางไปเอง เพราะว่าแบบ
อืม
เอ่อ ค่าเช่านี่ก็รวมค่าเดินทางไปแล้ว
ใช่ค่ะ
อืม
อืม นะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวมีอะไรมาอัปเดตกันก็ติดตามกันได้
อืม ค่ะ
นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อกับเรื่องราวของ Post Time นั่นเองวิธีการเลิกยึดติดกับใครสักคนแล้วคุณจะรู้สึกดีขึ้นค่ะ
ก้าวไปพร้อมกันกับคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ด้วยองค์ความรู้ที่หลากหลาย กับการจัดการเรียนการสอนระดับปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอก และหลักสูตรนานาชาติ เน้นการเข้าถึงเทคโนโลยี ทักษะทางสังคม และทักษะด้านภาษา โดยศูนย์ไทยนิวซีแลนด์เซ็นเตอร์ คุณพร้อมไหม ที่จะก้าวไปข้างหน้า เพื่อการเป็นนักปฏิบัติมืออาชีพ ด้านบริหารธุรกิจระดับสากล ดูรายละเอียดเพิ่มเติม บี ยู เอส ดอท RMUTT ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือโทร ศูนย์ สอง ห้า สี่ เก้า สาม สอง สี่ สาม และ ศูนย์ สอง ห้า สี่ เก้า สาม สอง สี่ หนึ่ง
คณะเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เปิดรับสมัครนักศึกษาใน ห้า สาขาวิชาหลัก สาขาเทคโนโลยีภูมิทัศน์ เรียนรู้งานบริหาร ออกแบบ เขียนแบบภูมิทัศน์ สาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร เรียนรู้ด้านการผลิตและการแปรรูปอาหาร สาขาประมง เรียนรู้การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ ส่งเสริมการทำประมง สาขาผลิตพืช เรียนรู้การปลูก ดูแลผลิตเมล็ดพันธุ์พืช และสาขาสัตวศาสตร์ เรียนรู้ทักษะการผลิตสัตว์เศรษฐกิจ
และหากคุณอยากเรียนรู้ทักษะทางการเกษตรมากกว่านี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง ห้า เก้า สอง หนึ่ง เก้า สี่ สาม หรือคลิกดูรายละเอียดและสมัครได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ อาร์ อี จี ดอท RMUTT ดอท เอ ซี ดอท ที เอช
Post It รายการนี้มีแต่คิดบวก เรื่องดีๆที่อยากแบ่งปันในช่วง Post Time
เข้าสู่โพสต์ไทม์ในช่วงนี้นะคะ เรื่องที่อยากแบ่งปันในช่วงนี้เป็นเรื่องที่หลายคนเนี่ยทำไม่ค่อยได้คุณเอเพราะว่ามีการยึดติดกับใครสักคน
อืม คือในชีวิตของเราเนี่ยนะ
อืม
แทบจะทุกคนเลยอะต้องมีสิ่งที่
ยึดเหนี่ยว
ยึดเหนี่ยวจิตใจ อ่า ไม่ว่าจะเป็นบุคคล
เออ
ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ
ศิลปินเออ
อะไรอย่างเงี้ยวัตถุต่างๆ คือมันยึดยึดเหนี่ยว
อ่าอ่าอ่า
นะคะ นั่นแหละ แล้วทีนี้มันก็เกิดการยึดติดขึ้น
อืม
เราจะทำอย่างไรให้เลิกยึดติดกับใครสักคน
อืม
ได้นั่นเองนะ
ค่ะ
พอทำได้แล้วเราจะรู้สึกดีขึ้นอย่างแน่นอน
เออ
นะ วิธีการเลิกยึดติดกับใครสักคนหนึ่งยอมรับความรู้สึกนะคะ อย่าปฏิเสธความรู้สึกของตัวเอง ให้ยอมรับว่าเราเนี่ยกำลังรู้สึกอย่างไร การปฏิเสธความรู้สึกจะยิ่งทำให้เราจมอยู่กับมันนั่นเอง
อืม ค่ะ
อืม นะคะ ในหัวนี่ก็คิดวนไปวนมา
คือถ้าเป็นช่วงวัยรุ่นอาจจะยากนิดนึงเนาะ
นะ
เพราะว่าติดพงติดเพื่อนอะไรอย่างงี้
อะไรแบบนั้น
อืม
นะคะ ซึ่งอย่างแรกเลยที่เราอยากจะแนะนำก็คือการฝึกสตินั่นเอง
ค่ะ
การฝึกสติเนี่ยจะช่วยให้เราอยู่กับปัจจุบันแล้วก็ไม่จมอยู่กับอดีตหรือกังวลกับอนาคตค่ะ การทำสมาธิหรือโยคะเนี่ยเป็นวิธีการฝึกสติที่ดีเลยทีเดียว
อืม
นะคะ นอกจากนี้หาความสุขจากภายในนั่นเอง ความสุขเนี่ยไม่ควรมาจากคนอื่นค่ะ แต่ควรมาจากภายในจิตใจของเราเองนะ ลองหาอะไรที่เราชอบทำงานอดิเรกใหม่ๆ กิจกรรมที่เราแบบว่ารู้สึกอินอินไปกับมันนะคะ อินไปกับกิจกรรมที่เราชอบนั่นเอง แล้วเราจะอยู่กับมันได้นาน นอกจากนี้แล้วพัฒนาตัวเองค่ะ การพัฒนาตัวเองจะช่วยให้เราเนี่ยมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น เมื่อเรามีความสุขกับตัวเองแล้ว เราก็จะไม่ต้องพึ่งพาความสุขจากคนอื่นมากเกินไป รอบรั้วรอบ อ่า เขาเรียกอะไรนะ สร้างรั้วรอบขอบชิด
อืม
นะคะ สร้างรั้วรอบขอบชิดเนี่ยก็คือการกำหนดเขตความสัมพันธ์ที่ชัดเจนค่ะ
อืม
เพื่อป้องกันไม่ให้เราจมอยู่กับความสัมพันธ์มากเกินไปนั่นเองนะคะ
อืมอืม
นอกจากนี้แล้วเปิดใจให้กับสิ่งใหม่ๆ อาจจะลองทำกิจกรรมใหม่ๆ พบปะผู้คนใหม่ๆนะคะ เพื่อขยายโลกทัศน์ของเรานั่นเอง แล้วก็สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งถ้าเราทำที่กล่าวมาเนี่ยไม่ได้
อืม
นะก็อาจจะต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเพิ่มเติมนะคะ ซึ่งถ้าเรารู้ว่าการจัดการกับความรู้สึกเหล่านี้เนี่ย ถ้าทำด้วยตนเองนั้นเป็นเรื่องยาก การปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางด้านของจิตวิทยาก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ดี สัญญาณที่บ่งบอกว่าเรากำลังยึดติดกับใครสักคนมากเกินไปนะคะ อาจจะรู้สึกว่าวิตกกังวลเมื่อไม่ได้ติดต่อ อืม อันนี้คือสัญญาณนะ
อืม ค่ะ
รู้สึกกังวลกระสับกระส่ายไปหมดเลย ถ้าเราไม่ได้คุยไม่ได้ติดต่อไม่ได้แบบว่าเอ๊ะหายไปไหน
อืมอืม อืม
อะไรแบบนี้นะ หากคุณว่ารู้สึกกังวลใจหรือว่าวิตกกังวลนะคะ เมื่อไม่ได้ติดต่อกับคนนั้นๆ แล้วก็ อ่า รู้สึกว่ามัน มันไม่ได้ละ มันหงุดหงิดใจไปหมด
อืม ค่ะ
เป็นสัญญาณที่บอกว่าคุณเนี่ยอาจกำลังให้ความสำคัญกับคนคนนั้นมากเกินไปนั่นเอง นอกจากนี้แล้วถ้าคุณควบคุมอารมณ์ไม่ได้นะคะ เมื่อเกิดปัญหาในความสัมพันธ์ คุณรู้สึกโกรธเศร้าหรือว่าหึงหวงอย่างรุนแรงแล้วก็ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตนเองได้นี่ก็คืออีกหนึ่งสัญญาณ
ค่ะ
ละเลยความต้องการของตนเองค่ะคุณมักจะยอมทำทุกอย่างเพื่อให้คนคนนั้นมีความสุขแม้กระทั่งละเลยความต้องการของตัวเราเอง
อืม
คืออยากให้ทุกคนมีความสุขเลยแต่ตัวเราเองเนี่ย
อืม เหมือนแบบไม่ได้อยากทำอันนี้เลยอะแต่แบบทุกคนอยากไง
อืม ใช่ทุกคนคืออยากจะให้ทุกคนมีความสุขอยากจะให้คนตรงหน้ามีความสุขหรืออะไรอย่างเงี้ยนะเราก็เอาความสุขของเราเนี่ย
อืม อืม
ไปแลกกับความสุขของเขา
ค่ะ
นะคะทั้งที่เราคิดว่านั่นมันคือความสุขของเราถ้าเขามีความสุขเราก็คงมีความสุขแบบเนี้ยแต่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้
อืม ๆ ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็นอกจากนี้นะสัญญาณต่อมาก็คือการขาดความเป็นตัวของตัวเอง
อืม
ถ้าคุณเริ่มเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมหรือว่าให้ความสนใจนะคะเพื่อที่จะเข้ากับคนคนนั้นมากขึ้นนะก็คือถ้าเราอยากให้ใครยอมรับเราเราก็ต้องเป็นตัวของตัวเราเอง
อืม อืม อืม
ถ้าเราเปลี่ยนแปลงไปหรือว่ามีการแบบเอ๊ะเนี่ยมันไม่ใช่ตัวเราเลยนะมันจะไม่ยั่งยืนไม่ยืดยาวเนาะ
อืม ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะก็อาจจะดูในเรื่องของพฤติกรรมนะว่าถ้าเราอยากจะเป็นตัวของตัวเราเองแต่ก็ไม่ใช่ว่าเป็นตัวของตัวเองแล้วเดือดร้อนคนอื่นอย่างนี้ก็ไม่ได้นะอ่ะต่อมาก็คือเรื่องของกลัวการสูญเสียค่ะคุณอาจจะเป็นคนที่กลัวที่จะสูญเสียคนคนนั้นไปมากเกินไปหรือเปล่าจนทำให้คุณรู้สึกอึดอัดแล้วก็ไม่เป็นตัวของตัวเองนะคะให้ความสำคัญกับความคิดของคนอื่นมากกว่าตัวเองถ้าคุณเนี่ยมักที่จะให้ความสำคัญกับความคิดเห็นของคนคนนั้นมากกว่าความคิดเห็นของตัวเองและกลัวที่จะขัดใจเขาอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสัญญาณนะแล้วก็สัญญาณสุดท้ายค่ะถ้ารู้สึกว่าชีวิตเนี่ยขาดความหมายเมื่อไม่มีคนคนนั้นอยู่แล้วก็ถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตนี้เนี่ยของคุณเนี่ยไม่มีความหมายเลยถ้าไม่มีคนคนนั้นอยู่นะคนที่คุณเนี่ยยึดติดกับเขานะแล้วก็ไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขนั่นคือสัญญาณที่อันตรายละ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืมค่ะ อืม อืม ค่ะ
นะเพราะว่าจริงๆเนี่ยสุดท้ายแล้วอ่ะคนที่ตายไปกับเราก็คือตัวเราเอง
ใช่ ๆ
นะเพราะฉะนั้นแล้วคือคือไม่ได้บอกว่าให้เห็นแก่ตัวให้รักตัวเองแบบนั้นแต่เพียงแต่ว่าอย่าคือเราเรารักใครสักคนได้แต่เราไม่ควรยึดติดกับเขา
อืม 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 พอดี ๆค่ะ
พอดีพอดีใช่อย่าเอาความสุขของเราเนี่ยไปแขวนไว้กับคนอื่นถ้าคนอื่นเขาทำให้เราไม่มีความสุขเราก็จะไม่มีความสุขไปเลย
อืม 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 ค่ะ
โดยที่เราไม่สามารถสร้างความสุขด้วยตัวของเราเองได้นั่นเอง
อืม
นะคะขอบคุณที่มาด้วยจาก My Chan เอ่อ my channel news dot com ค่ะ
อา ใช่แล้วนะคะ สำหรับทิ้งท้ายคำคมสัปดาห์นี้นะคะ ถ้าคุณรู้สึกเหนื่อย นั่นแสดงว่าคุณยังสู้อยู่นั่นเองค่ะ ขอบคุณที่มาจากวงใน ดอทคอม ด้วยค่ะ
ใช่แล้วถ้าไม่รู้สึกเหนื่อยก็คือปล่อยหมดแล้วนะปล่อยวางเออ
ไม่ได้ทำอะไร เออง่วงนอน นอนดีกว่า
นะคะอ่ะนี่คือเรื่องราวของ Post It รายการนี้มีแต่คิดบวกในสัปดาห์นี้ค่ะสัปดาห์หน้าก็ยังคงมีเรื่องราวให้ติดตามกันนะคะสำหรับทั้งสองช่วงโพสต์แล้วก็เรื่องราวของบทความดีๆที่จะนำมาฝากคุณผู้ฟังกันใน Post It รายการนี้มีแต่คิดบวกค่ะวันนี้หมดเวลาลงแล้วดิฉันแล้วก็คุณไอซ์
ค่ะ อืม
ต้องขอตัวลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการ Post It ครั้งต่อไป และติดตามรายการย้อนหลังได้ทาง เรดิโอ แปดเก้าห้า ดอท RMUTT ดอท เอ ซี ดอท ที เอช พร้อมร่วมแบ่งปันข้อมูลหรือติชมรายการได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เรดิโอ แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี